สวัสดีค่ะพบกับไฮโลร่ำรวยเฮงค่ะตัวนี้ลองงานก่อนส่งนะคะลูกขาว5หุนครึ่งค่ะเอาคู่ออกตอง11นะคะตัวนี้ตรวจไม่เจอทุบไปเจอนะคะตาจะเหมือนวัดดวงทุกอย่างนะคะตัวนี้เป็นขนาด5หุนครึ่งนะคะเล่นได้ทั้งหน้าสีหน้าลายนะคะเดี๋ยวจะลอง test งานให้ดูเลยค่ะตอนนี้ลูกค้าสั่งแล้วนะคะบอกว่าให้ test งานให้ดูหน่อยเนาะเพราะเป็นมือใหม่ค่ะ สูงค่ะ คู่4ค่ะ คู่6ค่ะ คู่เอี่ยวค่ะ คู่2ค่ะคู่6ค่ะ คู่5ค่ะ11ค่ะ11ค่ะ ดูกันเอาเองนะคะตอง6ค่ะ จะเน้นคู่เน้นตองเน้น11นะคะชุดนี้นะ คู่4นะ ตอง5นะคะตัวนี้เลยนะคะออกคู่ออกตอง11นะคะเป็นลูกขาวขนาด5หุ่นครึ่งนะคะสนใจโทรสั่งนะคะ 0972815281 นะคะเดี๋ยวจะส่งให้นะคะลูกค้าที่ลำปางนะคะสวัสดีค่ะ